สวัสดียามเช้าจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้หมิวจะนำความน่ารักของน้องบูมมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เมื่อวานนะคะน้องบูมได้ลงใน ไอ จี ของตัวเองนะคะ เป็นภาพถ่ายกับน้องพีพีกิตและก็บิวกินค่ะ รัศมีความเป็นดาวของน้องเริ่มเปล่งประกายแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ รายการช่องวันบันเทิงค่ะนำเบื้องหลังเวที The Star Idol มาให้ชมนะคะ ก็เห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องบูมนะคะ ช่วยพยุงน้องเอิญเอิญค่ะ น่าจะเดินไปที่เวที รักเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยค่ะ มาฟังเพลงเพราะๆกันค่ะ สถานีดวงจันทร์ วัชราวลีค่ะ
รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนติดกับชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้กัน เกือบชิดจนสัมผัสเธอนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหน ถึงแดนดินใดที่ไหน คงไม่ได้
ชมภาพน่ารักน่ารักของน้องๆนะคะ ใน ไอ จี น้องพิมพ์ค่ะ ดูก็รู้นะคะ ใครอาการหนักสุด คลิปข้างหลังเด็ดกว่านี้อีกค่ะ
ดีที่สุด จะได้อวดหนุ่มๆทั่วประเทศ
หนุ่มๆอ่าบูมี่มีอะไรจะฝากทางบ้านไหมคะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบูมมี่สาลินีเบอร์เจ็ดค่ะ
วิงวิง
วิก
วิงวิง
ฮะ
ฝากโหวตครับ เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ด
จบไปแล้วนะคะ ความน่ารักของน้องบูมค่ะ แล้วก็ในโจทย์เพลงอาทิตย์นี้ต้องร้องถึง สอง เพลงก็คือเพลง หนึ่งร้อย ล้านวิว แล้วก็เพลง Original Soundtrack ค่ะ มาลุ้นกันว่าน้องบูมจะร้องเพลงอะไร รักบูม เชียร์บูม โหวตน้องบูมหมายเลขเจ็ดด้วยนะคะ